สวัสดีครับ นี่คือรายการ เด็ก
อ๋อส่วนแขน
หัด ต่อกันพลานะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับคุณลูกเป็ดนะครับ ที่กำลังหัดต่อSD ใช่ไหมเป็นตัว ไซส์ SD ย่อมาจากอะไรอ่ะ small
ไม่รู้ สมองสมอง
small model อ่ะ ไม่น่าใช่
ไม่รู้ใครรู้เมนไว้
ใครรู้เมนไว้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะ ก็ต่อเสร็จก็จบคลิปประมาณนั้นอ่ะ นี่คือ งอกหนึ่งตัวครับ แต่จริงๆคุณลูกเป็ดเขาจะชอบแนวโปเกมอนมากกว่า เพราะมันต่อง่ายกว่า ส่วนพวกที่เป็นกันพลาเนี่ย เรียกว่า ต่อ SD ดีกว่า part ไม่เยอะนะครับ แต่ก็ยุ่งยากเหมือนกันนะครับ นี่ part ไม่เยอะนะ นี่ part ไม่เยอะนะ ตัวพวก SD เนี่ย ถ้าไปเจอพวก แต่ละ ถ้าแบบตามถ้าผมแนะนำผมก็คงแนะนำ High Grade ครับสำหรับคนที่แบบ อยากจะเริ่มต้นนะครับ แต่ถ้าคนแบบ มีใจรักก็เชิญครับ Real Grade ครับ กำลังเรียกหาคุณอยู่นะครับ
สาม
Real Grade นี่ก็จะ detail ค่อนข้างเยอะกว่านะครับ
อ๋อแกไง
ก็ค่อยค่อยค่อยแกะชี้นั่นแหละ นั่นแหละ มัน เขาบอกว่าตัว SD เนี่ยมันไม่ต้องใช้อะไรนะ ครีมใช่ไหม
ไม่ต้อง ครีมไม่ต้องใช้กัน อ๋อมันยัดไม่ได้ไง
อย่าเข้าไปสิ
นะ 2 hour later
2 hour later เนี่ยประมาณนี้นะครับทุกคนเนี่ย ก็อารมณ์ประมาณนี้นะ นี่ก็คือมือใหม่หัดขับนะครับ <laughs> ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ คิดว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้กับคุณลูกเป็ดง่ายๆ โดยการ คอมเมนต์แล้วก็กดซับให้กับผมนะครับ กดไลค์ด้วยก็ดีนะครับ
กูงงมากเป็นกำลังใจให้กูแต่กดจับมึง
เอาก็เธอโผล่ในคลิปเขาไงก็ต้อง ก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไง
มันต้องยัดเข้าไปลึกแค่ไหนวะเธอ
ก็ลึกจนกึกอะ
เนี่ยอันนี้มันดึงขึ้นมา
กึกอยากกึกอยาก พอ
แป๊บนึงนะ
อัน
พยายามอยู่
นี้มันทะลุใช่ไหมอันนี้มันทะลุใช่ไหม
เนี่ยตูดไม่ตูดฮัลโหล
อ๋อถ้าทะลุก็ต้องให้มันทะลุตามในแบบมันทะลุปะล่ะ
ในแบบไม่บอกกู
ขอดูแบบนี้จับ
ชีวิตมันเศร้าเนาะ
ขอดูแบบนี้ อันนี้มันส่วนแขนใช่ไหม
แขนอันนี้เนี่ย
อ๋ออ๋อ
คือมัน
เข้าไปดันจนสุดถ้ามันดันออกไม่ได้แล้วก็พอเพราะว่านั่นแหละคือสุดของมันแล้ว ดัน
ชีวิตมันเศร้าอ่ะ
เพราะว่าเหมือนมันจะแม็กแค่นั้นอ่ะเธอเหมือนมันจะแม็กแค่นั้นแหละ นี่จริงๆผมก็กำลังต่ออาวุธให้กับบาบาทอสอยู่นะครับ แต่แค่ไม่ได้
มันไม่เท่ากัน
นะ เออ
คือ แล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยมีแรงในการดันหรือทำอะไรก็ตาม เนี่ยอ่ะดูนิ้วเนี่ยเริ่มเป็นบุ๋มๆแล้วเนี่ยเริ่มไม่มีแรง
ก็ คิดว่า คลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณลูกเป็ดนะครับ ใครอยาก
เอ้ยคือเอ้ยได้มือละได้มือละ
สวย นี่ตบมือให้คุณลูกเป็ดด้วยครับโอ้โหเก่งมากอย่างเงี้ย
มันมีอีกข้างมันมีสองแขน
เออ double แขนแผลบแผลบแผลบ
A2
2 hours later.
ไม่หยุดเลยอ่ะ กูเนี่ยร้องไม่หยุดเลยอ่ะ
ร้องอะไรไม่หยุดอ่ะ
เพลงมีม เอาอะไรมาตัดได้บ้างวะ ไม่ช่วยอะไร <laughs> ทำมาให้แกะง่ายๆไม่ชอบ
ชอบแกะยาก
น้องถือมือนี้น้องถือข้างนี้แป๊บนึงลูกแป๊บนึง ขึ้นมาแค่นี้ลูกเอาขึ้นมาแค่นี้นะคะโอเค เดี๋ยวยัดไม่ลง ได้แหละ แป๊บนึง ว้า จัดท่าก่อน เจ๊ ไอปีก เนี่ยทีนี้ง่ายนะไอปีกนางงู เนี่ย มันแบทมุมอยู่สุด เสร็จแล้วจับ
เก่งมากกูเล่ นี่
แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวกูวางบนแท่นให้ขอเวลา อ้าวปีก
แล้วภาพก็ตัดไป
วันนี้ <laughs> แล้วมึงดูข้างๆโลก
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่แหละครับ เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก เก่งแล้วเก่งแล้ว
กี่นาที
ก็
ชั่วโมงหนึ่ง
40 นาที40 นาที
หนึ่งตัว
เออถือว่าเก่งแล้วเก่งแล้ว
เนี่ยคือมันมีหลายท่านะคะ มีท่าแบบนี้ท่านี้สวยสุด หรือจะเป็น
ทานทั้ง
ท่าหน้ากล่องใช้ท่าฟัน หยาบคายเซ็นเซอร์ให้ด้วย
เออเดี๋ยวไปตัดออกเดี๋ยวไปตัดออก
นะคะ
อ่ะ
มันมีอีก เดี๋ยวน้องจะยืนเฉยๆก็ได้นี่มีไม้ค้ำของมันไม้ค้ำ
ก็
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว นี่นะคะ
ถ้าใครอยากสนับสนุนให้คุณลูกเป็ดต่อตัวไหนก็ โดเนทมานะครับเพราะว่าเรา ใช้ตังตัวเองนะครับถ้าคุณอยากให้
มึง
เราต่อคุณก็ต้องโดเนทนะครับ
เอาไปเล่นกับของมึงไหม
อันนี้มันเล่นกับคุณปู่นี่ เอ้ยแต่มันเล่นกับน่าจะเล่นกันได้หลายตัวอยู่นะดูท่าแล้ว
น่าจะได้แป๊บนึงกูลองก่อนกูลองก่อน ขอเวลา
อ๋อ ใช้ได้ใช้ได้
ใช่แต่จริงๆเนี่ยมันก็คือ
ปีก
มันต้องเอาด้านแดงออกข้างนอกแต่ขี้เกียจ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้อภัยได้อยู่
คือข้างแดงเนี่ยมันมีแค่ติ๊กเกอร์เดียวนะคะเนี่ยมันจะเป็น original gimmick มันนะใส่เคียวเอาไปฟาดหัวประกอบมาเป็นเคียวที่ใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ฟาดตายห่านตายโหงกันได้
เออ อ่ะ
เนี่ยเห็นไหมมันแดงข้างเดียวปะ เออมันก็จะดำทำไมอันนี้มันแดงข้างนอกวะเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยทำไมนี่มันแดงข้างนอกวะ
เขามีสติกเกอร์สองอันบ่
แรงมากเราไม่ให้กูหรอก
ไม่รู้อ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวไปซื้อ
เราจะ
marker สีแดงเอาก็ได้
ไม่ถอดที่เหลือมาใส่นะคะเพราะเปลือง
อืม
โอ้ย
ก็
มองก่อนให้
ก็ไหนพูด พูดปิดท้ายสิพี่โอพูดปิดท้ายเลยอ่ะเชิญ
ถ้าใครจะต่อนะคะแนะนำว่าให้ออกกำลังกายมาเยอะๆ
<laughs> ไม่สิ
แรง
ไม่ก็ถ้าใครอยากเห็นคุณลูกเป็ดต่อตัวไหนนะครับก็โดเนทมานะครับแล้วก็พร้อมระบุว่าอยากให้ต่อตัวไหนนะ ส่วนวันนี้ผมกับคุณลูกเป็ด
ไม่เอาตัวใหญ่นะไม่เอาตัวใหญ่นะไม่มีอุปกรณ์
<laughs>
เอาตัวเล็กๆก็พอ
สวัสดีถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมที่จะอะไรครับ
กระทืบ เจ้าของ channel
กระทืบไลค์ดิ กระทืบไลค์แล้วก็ กด sub นะครับ
ไม่แป๊บนึง
กด share ด้วยนะครับ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมไปกระทืบเจ้าของ channel ทีนี้แหละมึง เก่งเลย
เอออ่ะ
ใส่ปี
ไปแล้วไปแล้ว
กคืน